สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ เจอกันคลิปนี้นะครับ มาพูดมาคุยกันในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับเนาะ ต้องบอกกันแล้วนะครับ <laughs> ปีนี้หวยผม บ่ทันเข้าจักงวดนะผ่านมาแล้วหางวดเนาะ เดือนมกรางวดหนึ่ง เดือนกุมภาสองงวดเดือนมีนาสองงวดผ่านมาแล้วหางวดนะครับ หวยสรุปตัวสรุปผมนะครับเนาะ วิธีการ ปล่อยเลข ปล่อยสูตรบน YouTube นะครับหรือบนช่องทางอื่นๆนะเนาะผมก็ปล่อยไปหลายแบบนะครับหลายสูตรนะครับก็มีบางสูตรที่มัน ที่มันตรงกับผลหวยเนาะครับแต่ว่าสูตรสรุปผมนะครับปีนี้นะ ปีนี้นี่ ยังตั้งแต่เขาเป๊ะๆนะ จุดประสงค์ ก็คืออยากให้มันโดนสองตัวตรง <laughs> บนรางบนหรือรางก็ได้หรือแตกสามตัวประมาณเนี้ยนะครับ แต่ปีนี้ หางวดแล้วนะครับ มีงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเนาะที่ที่มันตรง เลขบนเลขล่างเนาะเลขวิ่งบนวิ่งล่างนะครับห้ากับเจ็ดอะเนาะมันตรงอยู่ แต่ว่ามันบ่เข้าสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ก็เลย อ่า ก็ขอแสดงความ <laughs> ขอโทษ ตรงนี้นะครับเนาะสำหรับท่านที่ตามสูตรตามวิธีการตามเลขสรุปผมอะเนาะนะครับต้องขอโทษ ด้วยแล้วกันนะครับ ผลหวยงวดที่ผ่านมานะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่หนึ่งนี่เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด อันนี้เป็นเลขเรียงนะครับเป็นเลขเรียงเลยนะ เรียกอะไรนะ สเตทนี่ <laughs> อ่าแปดหกเจ็ดแปดนะครับเนาะ เลขสามตัวเรียงกันเลยนะครับ หก แปดหกเจ็ดนะถ้าเรียงกันดีๆก็ให้มันตรงตามสเต็ปก็คือหกเจ็ดแปด นะครับ ส่วนสองตัวล่างนะครับ ศูนย์สามนะครับสองตัวล่างศูนย์สามเนี่ย งวดนี้เลขผมติดเด่นเพียง สองตัวเลขแปด กับเลขสามนะครับ เลขสามอ่าเลขผมมันมีอยู่หกตัวเนาะมีห้า สาม สี่ สอง เก้า แปด มีทั้งหมดหกตัวติดเด่นเพียงสองตัวซึ่งผมไม่ได้จับเป็นเลขเด่นเลยเลขแปดผมจับเป็นตัวรองนะครับ ตัวรองอ่าเลขล่างนะครับ เลขล่างเนี่ยผม ผมวางเลขเก้ากับเลขแปดเนาะ ผมเด่นเก้ารองแปด นะ มันน่าเสียดายนะครับแต่ก็ไปเข้าชุด สามตัวหน้าอยู่นะนะครับ เข้าชุดสามตัวหน้าเก้าแปดห้า ผมซื้อลอตเตอรี่นะครับ เก้าแปดห้านะ แต่เป็นสามตัวท้าย <laughs> ปกติเนี่ยงวดที่แล้วผม เล่นเฉพาะลอตเตอรี่เนาะ ถ้าเล่นใต้ดินน่ะ น่าจะได้ เลขหน้าสามตัวอยู่นะครับสามตัวล่างนะนะครับ โอ้ยเก้าแปดห้านะน่าเสียดาย ผมซื้อเก้าแปดห้านะครับแต่ไปซื้อ เป็นเลขท้ายสามตัวไม่ได้ซื้อเลขหน้านะ ซึ่ง ไม่งั้นก็ได้ไปคู่หนึ่งอ่ะลอตเตอรี่นะครับ ในวันที่ ในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งเมษายนหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตรงกับวันศุกร์นะครับเป็นวันพระด้วย เป็นวันพระนะครับแรมสิบห้าค่ำนะครับ ก็ เราก็จะมาพูดมาคุยกันถึงหวยเดือนเมษาหวยวันศุกร์หวยวันพระจริงๆแล้วหวยวันพระหลายๆท่าน ก็จะมีความคิดว่ามันจะมีเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามอะไรประมาณนี้เนาะ อย่างที่ผมเคยพูดเคยคุยไว้แหละนะครับ สถิติไม่ว่าจะเป็นหวยวันพระหรืออะไรก็แล้วแต่แยกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ้ล ตองก็เป็นปกติครับ น้อยน้อยเป็นปกติเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับเนาะแต่ก็มีโอกาสนั่นแหละแต่เปอร์เซ็นต์การออกเบิ้ลออกตองออกหาม น้อยนะครับผม เออหามพอมีอยู่แต่เบิ้ลกับตองเนี่ย ไม่มีนะครับมีก็มีน้อยนะครับผม ก็ งวดที่ผ่านมาเนาะสิบหก สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสรุปว่าเลขผมบ่เข่านะครับบ่เข่าเลย นะครับ มันสิมีสูตร สูตรหวยเดือนมีนาคมนะครับวันที่สิบหกเดือนมีนาคมที่ผมแบ่งปันไปบน YouTube บนเพจ Facebook นะครับ ก็มีอยู่เศษสูตรหนึ่งอะที่มันเอ่อโอ้โห นะครับ เข้าสามแตกสามตัวบนเลยนะ นะ เอ่อตั้งต้นด้วยหลักแสนนะครับ ตั้งต้นด้วยหลักแสนนะเนาะหวยวันที่สิบหกมีนาคมนะครับตั้งแต่ปีห้าสามจนถึงปีหกสี่เออ สูตรง่ายๆนะนะครับ วันที่สิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขแปดนะครับเลขแปดนับถอยหลังทีละแต้มอะเนาะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ นะครับ แตกสามตัวบนเลยนะครับเด่นไปสามตัวเลย มันน่าเสียดายนะนะครับเลขอยู่ในมือเราอยู่แล้วนะนะครับ พอไปชุดสรุป เกือบจะทุกชุดนะครับ ผมแม้แต่สูตรนี้เองอะนะครับผมก็ดึงเลขแปดกับเลขห้าเป็นตัวเด่น นะครับเพราะตำแหน่งมันตกเด่นนะครับสถิติมันดีที่สุดคือเลขห้า นะครับตำแหน่งที่สามนะเลขห้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงข้างบนนะครับ เอ่อใครดูดูคลิปสูตรหวยวันที่สิบหกมีนาคมสิบสองปีย้อนหลังเนาะ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งที่สี่คือเลขห้าเนาะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่นะครับ เด่นเยอะสุดคือตำแหน่งที่สี่คือเลขห้าส่วนตำแหน่งถัดมาก็คือ ตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขแปดนะครับ ที่เด่นเป็นอันดับสองนะครับ สถิติดีเป็นอันดับสองนะ ก็เลยยกเลขแปดกับเลขห้าเป็นตัวเด่น ไปไปมามานะครับ แปด เจ็ด หก เด่น แล้วก็เข้าชุดสามตัวด้วย เออ ทำไม ทำไมคิดไม่ถึง <laughs> ปกติเนี่ย ผมก็หากินจากสูตรเล็กๆนี่แหละ นะครับ สูตรเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละ เนาะ เออ โอเค มีสูตรเนี้ยเข้าตรงๆเลยนะครับถ้าหกกลับนี่ก็สบายตัวเลย แล้วก็สูตรหวยวันพุธนะเนาะ เลขที่ไม่เคย เด่น นะครับหนึ่งสี่หก สองตัวล่างอะเนาะหน่วยล่างหนึ่งสี่หกดับก็ดับทั้งสามตัวเลย อันนี้คือเลขที่ไม่เคยติดเด่นในวันพุธนะครับ สิบสองงวดย้อนหลังอะเนาะ แล้วก็สิบล่างก็มีสาม สี่ หก เก้า ศูนย์เออศูนย์เด่นอยู่นะศูนย์เด่นหลักสิบนะครับ ถ้าเป็นบนก็มีหกมีเจ็ดมีศูนย์หน่วยหน่วยบนเออเจ็ดเด่นนะ สิบบนสิบบนก็จะเป็นหนึ่งกับสี่โอเค ส่วนร้อยบนหนึ่งเจ็ดเก้าโอเคพลาดเพียง หน่วยหน่วยบนคือเลขเจ็ดแล้วก็ สิบล่างคือเลขศูนย์นะครับ ส่วนตัวเด่น โอ้โหพี่น้องเอ้ย ศูนย์เด่นบ่อยสุดนะครับเด่นหน่วยล่างสำหรับหวยวันพุธนะครับ แต่ก็มันไปอยู่งวดนี้มาอยู่ที่หลักสิบนะครับมาอยู่ที่หลักสิบบนเอาหลักสิบล่าง สิบล่างที่เป็นเด่นก็จะเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะตามสูตรหวยวันพุธนะที่ใครได้ดูคลิปนะครับถ้าถ้าท่านใดไม่ได้ดูก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพูดไปอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ อาจจะพูดอะไรวะกิติ <laughs> หน่วยบนเป็นเลขแปดที่ติดเด่นบ่อยสุดเลขสอง สิบบนนะ แล้วก็ ร้อยบนก็จะมีเลขศูนย์กับเลขหกเด่นบ่อยสุดในหวยวันพุธในงวดที่ผ่านมานะนะครับ น่าเสียดายสูตรหวยวันที่สิบหกมีนาคมนะครับที่ผมแบ่งปันไปก่อนหน้านี้ แปด เจ็ด หก ห้า สี่แตกสามตัวบนเลขห้าตัววินเป็นเลขชุดสามตัวได้ ได้ห้าชุดเองนะได้สิบชุดนะครับแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ห้าตัววินเป็นเลขชุดสามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้สิบชุดนะครับ ถ้า ถ้าตรงโต๊ดก็ยี่สิบชุด นะครับตรงโต๊ดก็ยี่สิบชุด ถ้า หกกับ ก็เป็นหกสิบชุด ยังไงก็กำไรนะโอ้โหกิตติ ถ้ารู้ว่าออกตัวเนี้ยนะครับ แต่ยังว่า งวดที่ผ่านมานี่ผมเล่นเฉพาะลอตเตอรี่นะครับแต่เล่นไม่เยอะหรอกนะครับเพราะช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ดี นะครับ ซื้อไปเก้าใบ <laughs> ก็ ก็ใกล้เคียงเฉพาะเก้าแปดห้านั่นแหละนะครับ เออเลขท้ายสามตัวยังออกเก้าแปดเก้าอีก เลขท้ายสามตัวนะ เออ ตัวเดียวเองนะของผมซื้อเก้าแปดห้านะครับเก้าแปดห้าก็ดันไปออกสามตัวหน้านะครับ โอเค ในงวดถัดไปนะครับที่จะถึงเนี้ยวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เราก็จะมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับเลขไม่เข้าแต่ก็จะแบ่งปันเหมือนเดิมแหละเพราะสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังเดินดีอยู่ เนาะแต่พอมาสรุปเป็นเลขตัวเดียวกลมๆมันไม่เข้านะครับก็ ให้ทุกท่าน เลือกเป็นสูตรๆไปแล้วกันนะครับถ้า ถ้ายังไม่เชื่อมั่นในตัวสรุปเนาะเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ